สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับวัยรุ่นทุกๆคนนะครับหน้าตาดีชูมือขึ้นส่งเสียงเฮ้ เหรอฮะ เรายังเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาบอกดีหรือไม่ดีเรารู้ครับของพวกนี้เรารู้สำหรับท่านที่นั่งอยู่นะครับทั้งซ้ายและขวาท่านรู้จักกันไหมครับ รู้รู้เลยเหรอฮะรู้มาก่อนหน้านี้หรือรู้เมื่อกี้ครับ รู้เลยฮะแสดงว่าโดยปกติเรานั่งปุ๊บเราถามชื่อทันที หรือหรือเห็นหน้าปุ๊บจำกันได้นะครับหันหน้าไปทางซ้ายเรารู้ไหมครับว่าชื่อใคร หันไปทางขวารู้ไหม นับหนึ่งนับสองนับสามเอ่ยชื่อคนนั่งซ้ายมาพร้อมๆกันนะครับนั่งซ้ายมือของเรานะ ซ้ายมือเรานะถ้ารู้จริงนะ เขาบอกเลอเลอพอบอกนับหนึ่งนับสองนับสามอุ้ยตายชื่ออะไรเหรอ นับหนึ่งนับสองนับสามคนนั่งซ้ายมือของท่านชื่ออะไรหนึ่งสองสาม ตอบผิดใครจะรู้จริงไหม นับหนึ่งนับสองนับสามคนนั่งขวามือของท่านหนึ่งสองสาม ตอบผิดใครจะรู้ ระหว่างซ้ายกับขวาใครหน้าตาดีกว่ากัน คนกลาง <laughs> มันมีคำตอบสองแนวทางครับแนวทางแรกคือทั้งสอง เลือกไม่ได้ไงเพราะถ้าเลือกอีกฝั่งนึงอีกฝั่งหนึ่งจะตาเขียวใส่ ยืดหยุ่นไงนะครับแต่ถ้าเป็นบางท่านก็จะตอบแบบคนกลางถ้าเลือกไม่ได้กูเอง ก็เป็นผู้นำที่เป็นกลางมากวันนี้หัวข้อผู้นำสี่ทิศ เป็นหัวข้อที่ผมว่าหลายท่านบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เคยศึกษาแล้วด้วยซ้ำบางท่านก็ยังงงๆอยู่ว่ามันน่าจะมีทิศอะไรบ้าง และสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกห้องหนึ่งที่เราคุยกันในแบบวัยรุ่นวัยรุ่นคือห้องนี้กับห้องข้างๆห้องไหนวัยรุ่นกว่ากันครับ แน่นอนอยู่แล้ว ห้องโน้นมันวัยรุ่นแค่วัยแต่ห้องนี้วัยรุ่นที่ เหมือนเรารู้กันมาก่อน มันเป๊ะมากสังขารทำอะไรเราไม่ได้จริงไหมครับ เหรอฮะ ผมชอบบรรยากาศตอนที่เราตอบคำถามโทษครับถามคำถามคุณหมอเมื่อสักครู่นี้มาก เป็นการถามคำถามที่เหมือนลุ้นด้วยครับคือเราถามด้วยแล้วเราก็ลุ้นด้วย ลุ้นอะไรครับลุ้นว่าใบของเราคุณหมอตอบหรือยัง มาหรือยังวะ ยังเว้ยยังเว้ยยังเว้ยบางทีก็มีลุ้นลุ้นลุ้นจะทันไหมวะจะทันไหมวะดีเหมือนกันนะครับเราจะมีช่วงนี้ก่อนทำให้เรารู้ว่าเรื่องที่เราไม่ได้ถามพอคุณหมอตอบคำถามเราก็มีความรู้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นห้องนี้มันจะทำให้แต่ละคนเนี่ยครับมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายในฐานะวิทยากรเราก็จะต้องพูดคุย อ้าว ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมผู้นำสี่ทิศเหมือนเดิม เพื่อป้องกันปัญหาการอาจงอาเจียนอะไรของท่านในค่ำคืนนี้ได้นะครับเราก็ข้ามรูปนี้ไปก่อนก็ได้ครับใน บรรยากาศของการนั่งเนี่ยเรานั่งตามคนที่เราสนิทบ้างรู้จักหรือไม่รู้จักบ้าง แล้วเวลาวันนี้เราคุยกันเรื่องของผู้นำ หลายท่านก็จะคิดว่ามันเหมาะกับ ผู้นำอย่างพวกเรา เพราะบางคนคิดว่าผู้นำเนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นหัวหน้า เป็นแม่ทีมใหญ่ๆแต่จริงๆแล้วความเข้าใจนี่คลาดเคลื่อนไปมากนะครับผู้นำไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งท่านว่าจริงไหมครับ คนไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยวันนี้เพิ่งเข้ามาเนี่ยงงๆอยู่ห้องนู้นเนี่ย แต่เขามีความเป็นผู้นำในตัวเองไหมครับ มีนะครับเพราะนั้นบางคนอาจจะนั่งรู้สึกว่าเอ๊ะเรามันจะมีหรือไอ้ความเป็นผู้นำกับเขาวันนี้ครับถ้าเกิดท่านไหนที่มีโอกาสเคยเข้าในหัวข้อที่ผมพูดถึงเรื่องของ Change to Success ความแตกต่างของคนคนไม่เหมือนกัน คนหนึ่งร้อยคนคือคนหนึ่งร้อยนิสัยผมจะทำให้ในความแตกต่างของหลายๆนิสัยวันนี้กลุ่ม จัดกลุ่มเหลืออยู่แค่สี่กลุ่มใหญ่ๆ นั่นแปลว่าณโอกาสดีของทุกท่านในวันนี้คือ เดี๋ยวท่านจะต้องเลือก ในสิ่งที่ผมบอกว่ามันมีทั้งหมดสี่ทิศเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วท่านเลือกเลยนะครับ นั้นหลายคนก็จะเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยมันต้องมีผู้นำทั้งหมดสี่แบบเราต้องเป็นสี่แบบเป็นหัวข้อสนุกแน่เลย คลาดเคลื่อนมากครับเพราะจริงๆวันนี้ผมจะแบ่งพวกเราเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ แต่เนื่องด้วยบรรยากาศของห้อง และจำนวนของคนไม่สามารถลุกจากเก้าอี้ได้ดังนั้นเราแบ่งในใจ แต่ขอให้เราเลือกว่าเราคือคนกลุ่มไหนเท่านั้นเอง นะครับดังนั้นในวันนี้มันก็จะมีประสบการณ์ที่หลากหลายนะครับคนหลายภูมิภาคคนที่มีครอบครัวเป็นของตัวเอง คนที่ยังไม่มีแต่มองหาอยู่หลากหลายนะครับลองเช็คกันง่ายๆครับผู้ชายกับผู้หญิงเพศไหนเยอะกว่ากันครับในห้องนี้ ผู้หญิงครับผู้หญิงโดยกะจากสายตาล้วนๆโอเค คนที่มีครอบครัวแล้วล่ะครับผมณที่นี้ผมหมายถึงมีสามี หรือภรรยา ผมจะใช้คำว่าหรือผมไม่ได้ใช้คำว่าและนะครับเพราะถ้าและ มันจะเครียดมาก คือถ้าท่านไหนเป็นสุภาพบุรุษโอเคท่านไหนเป็นสุภาพสตรีโอเคแต่ถ้าท่านไหนเป็นสุภาพสตรี แล้วสามีของตัวเองต้องตกไปเป็นภรรยาของคนอื่นอันนี้เครียดมาก ดังนั้นท่านไหนมีลูกเป็นของตัวเองแล้วครับ โอเคนะเข้าใจตรงกันนะนะครับภูมิภาคแตกต่างกันใช่หรือไม่ ทั้งหมดเนี้ยมันเกี่ยวหมดเลยครับ มันเกี่ยวกับการคิดการตัดสินใจภาษาอังกฤษมีคำเก๋ๆเรียกคำนี้ว่าไลฟ์สไตล์ วิถีชีวิตของคนแต่ละคน ดังนั้นความแตกต่างของคนที่พวกเรามาเจอกันวันนี้นะครับไอ้คำว่าผู้นำผู้นำที่เราคุยกันเนี่ย leader leader โอ้โหมีภาวะผู้นำมั่งปะเนี่ย leadership ไง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า leadership คือภาวะที่เรานั้นเป็นผู้นำได้ไหมเราสามารถที่จะ lead ใครได้ไหมบางคนเสียงเบาตอบอะไรก็ไม่มั่นใจ จะคุยกับสมาชิก จะคุยกับโพสต์ไปคุยกับไปก็เงียบเงียบเงาเงาเวลาเขาถามอะไรแรงๆมา ถามอะไรแบบมันดีเปล่า มันชัวร์เปล่า มั้ง เขาว่ากันนะ บางทีมันก็ความมั่นใจมันก็หายไปนะ เพราะนั้นวันนี้เราช่วยกันเอาจิ๊กซอว์เหล่านี้มาเติมกันนะครับเพราะนั้นผู้นำเนี่ยคือบุคคลที่มีลักษณะและคุณสมบัติที่ทำให้องค์ประกอบที่เราจะทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จได้นะครับ อาจจะใช้วาจา อาจจะใช้การแสดงออก อาจจะใช้รูปแบบหลาย ๆ วิธีที่เกิดขึ้น ดังนั้น ผู้นำที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไร เราคงไม่ต้องเสียเวลาพูดกันในคลาสนี้เพื่อจะบอกว่าต้องเป็นคนที่ เสียงดังฟังชัด มีความเป็นผู้นำบุคลิกดี พอมาเจอคำว่ามีความเป็นผู้นำกลับไปสู่คำถามแรกอีก และผู้นำควรเป็นยังไง มันเหมือนคำถามงูกินหาง ดังนั้นวันนี้เราจะไม่ได้เปิดประตูไปดูผู้นำคนอื่นๆ แต่เราจะกลับมาดูตัวเราเองครับ ว่าผู้นำของเราเนี่ยในแบบตัวเราเนี่ย เราเป็นผู้นำในแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ เพราะว่าภาวะผู้นำเป็นกระบวนการที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อไหร่ก็ตามมันมีอะไรที่ไม่คงที่ Product ใหม่ สินค้าใหม่ แผนการตลาด โปรโมชั่น มันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งลุกขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนนั้นไปกับเรา ภาวะผู้นำไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งอย่างเดียว ถ้าเกิดท่านไหนชอบดูหนัง บ้านบางระจัน มันจะต้องมีสักคนหนึ่ง ถือมีดขึ้นมา แล้วก็ภาษาอังกฤษใช้คำว่า motivate สร้างแรงกระตุ้น พวกเราลุย ถ้าใครชอบดูหนังฮอลลีวูด Gladiator มีคนขี่ม้าขึ้นมา ให้เลือดของศัตรูนั้นเป็นอาหารของดาบข้า โอ้โห ฆ่ามัน เต็มเหนียว นะครับฉะนั้น leader หรือภาวะผู้นำของแต่ละคนเนี่ยมีอยู่กับตัวครับ บางท่านบอกว่าอยู่ที่ทำงานประจำก็เป็นลูกน้องเขา สมาชิกก็เพิ่งจะเริ่มเลยวันนี้ แต่ถ้าเกิดท่านอยู่ในครอบครัวล่ะครับ ท่านอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ ภาวะผู้นำจึงมีอยู่ในทุกๆที่ทุกๆตำแหน่ง ดังนั้นความแตกต่างระหว่างภาวะผู้นำกับการจัดการก็คืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับผู้คน หรือการเปลี่ยนแปลง มันจะต้องมีผู้นำครับ มันจะต้องมีผู้นำ แต่ถ้าอะไรต่อมีอะไรมันคงที่มันนิ่ง มันชัวร์ นั่นแหละการจัดการ ดังนั้นเวลาที่ท่านทำงานประจำท่านจะเจอปัญหาอยู่เยอะๆ คือบริหารจัดการแล้วมันไม่โอเค เพราะมันมีบางอย่างไม่คงที่ เมื่ออะไรไม่คงที่ภาวะผู้นำต้องมี วันนี้ธุรกิจของพวกเรามันนิ่งเหมือนทุกๆวันไหม ไม่นะ มันไม่นิ่งนะ มันมีอะไรเปลี่ยนตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับธุรกิจประเภทอื่นๆ แต่ของเรานั้นจะไหวมากกว่าคนอื่น ธุรกิจมันไหวทุกท่านนะครับ นักธุรกิจท่านไหวไหมครับ ไหวไหม ไหวไม่ถึงไหวตามเขาหรือยังไหวครับ ยังไหว น้ำท่วมทำอะไรเราได้ไหม ไม่ได้ ท่วมก็แค่ลุย ก็แค่นั้น เมื่อสองปีที่แล้วบ้านใครน้ำท่วมบ้างครับ <laughs> ก็แค่ท่วม ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางหลังๆนู้นใช่ไหมครับ เอ่อ สองปีที่แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ บ้านผมอยู่แถว บางแค แถวนะ แถว แถว ไม่ใช่บ้านบางแค บ้านบางแคไม่ใช่บ้านเขา แถวแถวนั้น เอวเลย เลยเอวมานิดนึง อันนี้คือห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกสนุกสนาน มันคือวันทำความสะอาดบ้านที่ดีมากอย่างหนึ่งนะครับ เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ ตู้เตอร์ โต๊ะพับงอ นะครับ เชิญแม่ไปพักผ่อนอยู่ราชบุรี ล้างเกลี้ยงบ้านแม่กลับมาลมแทบใส่ นะครับ ก็ไม่ได้ว่าเห็นเฟอร์นิเจอร์หายไปหรอกครับ คือแม่เขาเก็บแหวนไว้ในตู้นั้น ลูกชายก็เก็บ clean เรียบร้อยเลย ไหวไหม ไหว สู้ได้ไหม อะไรเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีที่สุด นี่คือวิธีคิด เวลาท่านเจอ forward mail เจอคำคม เจอประโยคดีๆ บางคนก็ save เก็บไว้ เฮ้ยมันดี เฮ้ยมันโดน เก็บ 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 เอ่อ เคยเอาที่เก็บมาอ่านไหมครับ เฮ้ยมันใช่อ่ะ เฮ้ยมันโดนน่ะ แชร์ดีกว่า เฮ้ย save เว้ย เฮ้ยแชร์ เพื่อนก็แตงเว้ย กดไลค์ เอ่อ เคยจำได้ไหมครับ เราแชร์ไปกี่รูปแล้วครับ เอ่อ แต่เรารู้ว่าตอนส่งแล้วรู้สึกดีไหมครับ มันดี มันโดน มันใช่ ถ้ามันจะดีกว่านั้นครับ เราทำตามคำเหล่านั้น ประโยคเหล่านั้น แล้วมันอาจจะมีอะไรดีขึ้นกว่านั้นก็ได้ นั้นในมุมมองเหล่านี้ครับ ภาวะผู้นำมันจะมาในช่วงที่มันต้องมีคนใดคนหนึ่งนะครับ ต้องเดินหน้า ต้องพาไปด้วยกัน มันจะมีโปรโมชั่นอะไรเกิดขึ้น มันจะมีแคมเปญอะไรเกิดขึ้น มีคนอยากไป มีคนอยากไป แต่คิดเหมือนกัน เอาไงดี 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 มันก็จะอยู่ตรงที่เดิม แต่ถ้าภาวะผู้นำเกิดขึ้นในคนใดคนหนึ่ง มันจะเริ่มมีวิธีคิดอะไรที่ทำให้พวกเราต้องไป แต่วิธีคิดวิธีแรกอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดจริงป่ะ มันจะค่อยๆคุยกันไป เอาไงดี เออ นั่นดิ นั่นดิ เอางี้ไหม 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 มันจะไปมันเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 คนที่ทำงานประจำ เป็นมนุษย์เงินเดือน มืออาชีพ คือทุกเดือน อาชีพของท่านคือทำงานบริษัท มันจะมีคำถามที่น่าเบื่อ น่าเบื่อคือขึ้นตอนกลางวัน เกิดขึ้นทุกวัน เบื่อที่จะถาม เบื่อที่จะหาคำตอบ คำถามนั้นคือ เที่ยงนี้กินอะไรดี เฮ้ยกินอะไรอ่ะ น่าดิ อะไรก็ได้ น่าเบื่อมาก แต่ก็ต้องเจอมันทุกวัน ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงบางทีสำหรับภาวะผู้นำคือ เอางี้ไหม กะเพรา โห ไอคนที่บอกอะไรก็ได้มันโหก่อนเลย แต่ในขณะที่ไม่มันไม่มีใครเริ่มมาสักคนหนึ่งมันก็จะไม่มีใครไปอ่ะ ภาวะผู้นำมันอยู่ในตัวทุกคนนะครับ แล้วมันทำให้เราเราเนี่ยมีความแตกต่างกันไม่ต้องรอให้เป็นหัวหน้าท่านก็สามารถศึกษาเรื่องภาวะผู้นำได้โดยเฉพาะวันนี้ผู้นำสี่ทิศเราจะแบ่งทั้งหมดออกเป็นสี่ทิศมีทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกบางตำราเนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นสี่ธาตุ นะครับผมมีโอกาสแลกเปลี่ยนหัวข้อนี้กับครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับหนึ่งในหลายๆท่านคืออาจารย์วรพัฒน์นะครับอาจารย์วรพัฒน์เนี่ยเป็นวิศวกรขององค์การนาซา นะครับปฏิบัติธรรมด้วย แล้วท่านก็บอกว่าคนเราเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากในแต่ละศาสตร์มันก็มีการแบ่งออกกันแต่ละประเภท บางเล่มมันก็จะมีการแบ่งตาม นพลักษ์เอนเนแกรมมีเก้าไทยเก้าลักษณะเยอะยาววันนี้เอาแค่สี่พอ ก็เลยอาจจะเป็นสี่ทิศบางคนจำเป็นสี่ธาตุไม่ว่ากันนะครับสี่ธาตุก็ดินน้ำลมไฟไม่ได้เอาตาม ธาตุในตัว ของของเรานะครับและไอ้คำว่าสี่ทิศก็ไม่ได้แบ่งตามภูมิลำเนาท่านนะครับ เดี๋ยวท่านจะคิดว่าชัวร์เลยชัวร์เลยผู้นำทิศเหนือ ทำไมรู้ล่ะครับบ้านอยู่เชียงรายไม่เกี่ยวนะครับ โอเคนะสำหรับท่านที่ อยู่ในบริเวณห้องนี้นะครับผมแสดงความยินดีกับท่านด้วยเพราะว่าท่านกำลังจะได้ไปต่อ เพราะครั้งต่อไปที่ผมมีโอกาสเจอท่านคือวันที่ยี่สิบ สองเดือนหน้าเราจะเอาเรื่องผู้นำสี่ทิศไปใช้พิชิตการขาย ดังนั้นถ้าเกิดขั้นไหนมีโอกาสมาครั้งหน้า เขาไม่ได้เข้าครั้งนี้เขาจะงง ว่าทิศเหนือคืออะไรวะ แล้วกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ทำไมคนอื่นเขารู้กันหมดทำไมเราไม่รู้วะวันนี้เราจะรู้กันนะครับในสี่ทิศมีอะไรบ้างครับสี่ทิศน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูครับทิศเหนือกระทิง ทิศใต้หนูทิศตะวันออกอินทรีทิศตะวันตกหมี มีแค่สี่ทิศเท่านั้นนั่นแปลว่าอีกสักครู่หนึ่งคนในห้องนี้ประมาณ สาม สี่ ห้าร้อย คนจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ทิศไหนจากคุณลักษณะที่ผมจะอธิบายในแต่ละประเภทประเภทประเภทหลังจากนั้นเราก็เลือกเลยครับว่าอ๋อรู้แล้ว ที่ผ่านมาที่เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะกูเป็นแบบนี้นี่เอง ทำไมแฟนเราถึงพูดแบบนี้เรามักหงุดหงิดเสมออ๋อคนละประเภทไง ถ้าเกิดท่านไหนที่เข้าในหัวข้อ Change to Success ท่านจำประโยคนี้ที่ผมเคยพูดบ่อยๆได้ไหมครับ พูดในสิ่งที่เราอยากพูดหรือพูดในสิ่งที่เขา อยากฟัง ที่ผ่านมาพูดในสิ่งที่เราอยากพูด ถ้าสมมุติท่านเป็นกระทิงแล้วคนคุยด้วยเป็นหนูให้ตายยังไงหนูมันก็จะมีโลกของหนู ดังนั้นท่านเลือกหนึ่งในสี่ต่อจากนี้และไม่ได้เลือกตามความน่ารักด้วยนะครับหนูดีกว่าน่ารักอ่ะ ไม่เกี่ยวกระทิงดีกว่าบึกบึนไม่เกี่ยวเคยบรรยายในหัวข้อนี้ให้กับหลายๆองค์กรครับพวกเราก็รักกันดีมากครับจะสนุกมากยิ่งขึ้นเลยครับถ้าเกิดว่าห้องเราใหญ่เรามีเวลาเยอะกว่านี้ผมอาจจะให้เราทำกิจกรรมคนประเภทเดียวกันอยู่กลุ่มเดียวกันสนุกมาก จนถึงมีคลาสหนึ่งครับอาจารย์ มีแค่สี่อย่างนี่เหรอ ครับมีสี่อย่างนี่แหละครับแล้วหันแลๆไปดูทางเพื่อนเลยนะครับ ถ้ามันมีมากกว่านี้นะจะจัดให้เพื่อนเลยอะไรครับ ทำไมท่านรู้ มันเริ่มเลยครับอาจจะไม่มีประเภทอื่นนะเสือสิงกระทิงแรด แล้วคนที่นั่งข้างๆครับมันก็หันมาปุ๊บมันคงเป็นโจทย์กันนะแต่คงรักกันดีนะครับอาจารย์เขาไม่มีหรอกแกถ้าอาจารย์เขามีเขามีสี่แบบอื่นนะอะไรวะช้างม้าวัวควายไง ผมว่าต้องห้ามปรามกันนะครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งอาจจะมีตบกันได้ข้างนอกเรามีแค่สี่ประเภทนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มองที่ความน่ารักของแต่ละประเภทเราไปดูกันดีกว่าครับเราเริ่มจากทิศ เหนือ นะครับในความที่เป็นทิศเหนือเนี่ยนะครับเราเริ่มจากกระทิงพูดถึงกระทิงเรานึกถึงอะไรครับ กระทิงนึกถึงตัวกระทิง มาทาดอร์ เขา พุ่งชน ดุ บึกบึนแข็งแรง นักสู้ สำหรับท่านที่อยู่ในบริเวณแถวหน้าผมก็จะได้ยินคำตอบท่านชัดหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ตอบอยู่ทางด้านหลังนะครับเราเข้าใจกันว่าท่านตอบแต่มันไปไม่ถึงเท่านั้นเองนะครับ นั้นๆที่ท่านตอบมาทั้งหมดนี้ถูกทั้งหมดใครก็ตามที่มีคุณลักษณะที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ท่านเป็นกระทิงครับ